เคครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง belleiki นะครับผมก็วันนี้นะครับมีข่าวดีจะมาบอก เอฟ ซี นะครับผมสำหรับคนที่รอคอยคำนี้มานานมากแล้วผมน่ะจะไปบ้านพี่แบงค์ไปหาพี่แบงค์สจนัมเบอร์วันประมาณเดือน ก่อนที่ไปรับชมคลิปนี้นะครับผมผมมีความสนุกมาแนะนำอย่าง แอด อี ดี เอ็ม ห้าห้า นะครับผมที่นี่ครบจบทุกวงจรนะครับสำหรับคนที่มาฝากครั้งแรกนะครับผมฝากร้อยรับร้อยห้าสิบฝาก หนึ่งพัน รับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมและยังได้รับสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับผมและสำหรับคนที่สมัครเข้ามาใหม่นะครับยังมีนาทีทองแจกทุกวินาทีได้ลุ้นกันแบบสนุกๆเลยนะครับผมกับ แอด อี ดี เอ็ม ห้าห้า นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับอยากเข้ามาลองดูก็แอดมาได้ที่ แอด อี ดี เอ็ม ห้าห้า อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับแอดมาได้ที่นี่เลยนะครับผม แอด อี ดี เอ็ม ห้าห้า ครับ ไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับ น่าจะไปปลายเดือนมีนาหรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นต้นต้นเมษา นะครับก็จะได้สมใจอยากอย่างที่ น้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนตั้งตารอว่าเออจะไปเที่ยวหาพี่แบงค์เมื่อไหร่จะไปเที่ยวหาพี่แบงค์ไหมก็ผมได้มาให้คำตอบแล้วนะครับว่า ผมได้ไปแน่นอน แล้วผมกับพี่แบงค์ได้คุยกันไว้แล้วว่าเออผมจะไปในช่วงไหนแต่ว่ายังไม่ได้บอกวันแบบและเวลาแบบจริงๆนะครับว่าจะไปวันไหนแต่มาบอก เอฟ ซี ไว้ก่อนให้ดีใจเล่นๆไปก่อนว่าผมกับพี่แบงค์เนี่ยเดี๋ยวจะได้ไปโคจรเจอกันผมอาจจะขึ้นไปหา ลุงนะครับแล้วแล้วก็จะไป เที่ยวหาพี่แบงค์ด้วยนะครับผมลุงก็จะเป็นลุง X นะครับอ่าก็ไปเที่ยวหาพี่แบงค์ด้วยนะครับก็ ฝากทุกคนติดตามด้วยละกันแล้วก็เดี๋ยววันนี้มาอัปเดต อ่ารถในบ้านกันนะครับผมไปดูเลยครับ โอเคครับก็ เห็นลุงบอกว่าให้ผมเอารถขึ้นไปขี่เล่นด้วยนะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาคันไหนขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็ยังคิดๆอยู่ยังไง เอฟ ซี ก็ลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับคันที่สามารถขี่ได้ก็จะมี นี่ครับน้องวาวุ่นนะครับคันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับลูกห้าเจ็ด สองวาล์วนะครับแล้วก็จะมีหกห้าศูนย์นะครับแล้วก็จะมี เค อาร์ แต่ เค อาร์ น่าจะขี่ลำบากครับเพราะว่ารถมันทรงต่ำแต่ถ้าว่า อ่าแต่ถ้าว่าได้ไปจริงๆก็อาจจะแบบว่าอ่าจัดทรงใหม่นะครับก็ประมาณนั้นแต่ เค อาร์ น่าจะไม่ค่อยมีใครขี่เพราะพี่แบงค์แก ก็ไม่ได้ขี่แล้วแล้วก็จะมีคันนี้ครับ ดีมซุปเปอร์ครับอ่าคันนี้ แล้วก็จะมีน้องชมพูนะครับแล้วก็ นอกนั้นก็ยังขี่ไม่ได้นะครับพวกนี้ก็ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอ่าประมาณนั้นทุกคนก็ลองมา คอมเมนต์บอกแล้วกันว่าให้เอาคันไหนไปขี่ดีแต่ถ้าเอาแบบชิวๆจริงๆแบบว่าสามารถขี่ได้เลยเพราะว่าบ้านพี่แบงก์ก็มีแต่ร้อยยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเอาคันนี้ไปนะครับไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ผมก็ถามคนดูด้วยนะครับว่าลองลองลองคอมเมนต์มาบอกดูว่าอยากเห็นคันไหนอยากเห็นผมแบบเอารถคันไหนไปขี่กับแกอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์บอกมานะครับผมอ่าประมาณนั้นถ้าไม่ผิดพลาดประการใดนะครับผมจะเอาไปให้ได้นะครับแล้วก็จะไปขี่เล่นกับพี่แบงค์นะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับเนี่ยครับคันนี้ผมก็แต่งมาจอดอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ยโอ้โหแบบเลี่ยมๆเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ขี่เลยนะครับผมแต่งหมดไปประมาณรวมทั้งคันรวมอะไรหมดแล้วเสร็จเบ็ดเสร็จอยู่ประมาณ เก้าหมื่น นะครับ คันนี้นะเออก็แบบว่ารอไปขี่อยู่เนาะก็แบบอยาก อยากโดนพี่แบงค์เสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแม่เป็นไง <laughs> ย้อนวันๆว่าแต่ตอนนี้เหมือนแบบ feel นั้นจะไม่ค่อยกลับมาแล้วนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ค่อยได้แบบขิงอะไรแบบพูดอะไรมากเหมือนเมื่อก่อนนะครับเพราะว่าเหมือนผมโตขึ้นด้วยแหละเออมันก็เลยแบบ feel แบบ ห้าวดองๆมันลดลงนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ ในเรื่องของการขี่รถเนี่ยผมก็แทบจะไม่ขี่แล้วนะครับเพราะว่า อ่าพอเรามีตัวขี่หรือว่าแบบ คือถึงไม่มีตัวขี่ผมก็ไม่ค่อยได้ขี่นานๆไหนจะออกไปขี่ทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมจะไม่ได้แบบว่าไปขี่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมอย่าง เค อง เค อาร์ เนี่ยเนี่ยรอบล่าสุดที่ทำหมดอีก หกหมื่น นะครับก็ไม่ได้ขี่เหมือนเดิมนะครับก็เอามาจอดนะครับเออเอามาจอดไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ประกาศขายอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่มีคนจะเอาแต่ว่า เขาก็รอตังค์เขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นพรรคพวกของช่างเบียร์จรัญสิบสามนะครับแต่ว่าก็ยังไม่เอาสักทีก็เดี๋ยวผมว่าจะประกาศอีกทีแล้วนะครับจะประกาศอีกทีเพื่อให้มันออกนะครับผมจะเอาเงินไปทำทุนต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้ ผมได้ทำการ อ่าเอาตังค์เนี่ยไปเริ่มทำทุนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกๆอย่างเลยนะครับอย่างอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าน้ำยานะครับ เอส เอ็ม ดี นะครับอ่าของนดินเสียไม่ได้นะครับอ่าอันนี้ก็เพิ่งสั่งมาลังหนึ่งนะครับยังไม่ได้เปิดใช้ยังไม่ได้ลอง test ยังไม่ได้รีวิวให้น้าเลยนะครับถ้าน้าได้ดูคลิปนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับนี่นะครับ ใครสนใจสั่งมาได้นะครับอันนี้ขวดละกระป๋องละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับอ่าก็ลองไปดูรีวิวน้าดูนะครับถ้าที่ใต้แบบว่า อ่ากลัวส่งนานนู่นนี่นั่นก็สั่งที่ผมได้นะครับก็สามารถส่งได้แล้วก็ถึงเร็วนะครับ เอส เอ็ม ดี นะครับอ่าเป็นน้ำยาแบบแบบว่าเคลือบรถนะครับอ่าอันนี้ยังไม่ได้ลอง test นะแต่ว่าเห็นน้าแกรีวิวแล้วก็น่าสนใจก็เลยสั่งมาเอาไว้ขายนะครับแล้วก็ใช้เองด้วยนะครับประมาณนั้นแล้วก็จะมีในส่วนของ น้ำยาสจนะครับ เอส เจ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ สองขวดนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับอ่าก็จะเอาไว้ล้างเครื่องทุกๆวันนี้ผมใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นล้างมือหรือล้างเครื่องนะครับก็จะใช้เป็นของของ เอส เจ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับก็จะเป็นน้ำยากำจัดคราบอเนกประสงค์นะครับตัวนี้เคยถ่ายคลิปรีวิวไปแล้วนะครับก็ลองไปดูกันดูนะครับว่าใช้ดีหรือไม่ดีอะไรยังไงนะครับผมอ่าไม่ต้องบอกอะไรมากเนาะเพราะว่าพี่แบงค์แกก็ อ่ารีวิวให้ดูใน TikTok เยอะอยู่แล้วนะครับผมแต่อันนี้ก็สำหรับใครที่แบบว่าอยู่ที่ใต้เนาะไม่อยากแบบเออรอนานอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาสั่งที่ผมได้นะครับสามารถอุดหนุนผมได้นะครับผมก็จะได้เอาทุนไปทำอย่างอื่นต่อนะครับมาทำรถคงรถแข่งอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะครับนี่นะครับสติกเกอร์ก็จะมาแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะได้สองขวดนะครับแล้วก็จะมีหัวฟอกกี้ให้หนึ่งหัวนะครับเป็นแบบนี้นะครับ หัวฟอกกี้จะเป็นละอองเป็นฝอยแบบอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ผมก็ เนี่ยครับสั่งยงสั่งยางมารอรถแข่งนะครับฝากติดตามรถแข่งด้วยนะครับล่าสุดก็ไปแข่งที่สนามสงขลานะครับแล้วก็ฝากน้ำมันเครื่องด้วยนะครับนี่ก็แบบแบบนี้ รถแข่งคันนี้นะครับนี่แล้วก็เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์ทำอีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอดูว่าเป็นสีอะไรแบบในรูปแบบไหนนะครับผมแต่คันนี้เดี๋ยวสักพักผมจะทำเป็นทรงเชงนะครับอ่าถ้าว่าคนดูว่า เป็นทรงเชง ดีหรือไม่ดียังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยละกันนะครับผมจะทำเป็นในรุ่นของกล่องเปิดนะครับก็คือ remap เพราะว่าตัวผมเอง remap อยู่แล้วนะครับ ถ้าว่าผม remap ได้ก็จะสามารถต่อใน อาอาชีพการงานผมได้นะครับ ผมก็จะทำในรุ่นของ remap นะครับก็จะได้วัดประสิทธิภาพแล้วก็ศักยภาพของตัวเองด้วยความรู้ความเข้าใจของตัวเองด้วยว่าผมเข้าใจจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างนั้นนะครับผมประมาณนี้แล้วก็จะมีในส่วนของชุด kit belleiki นะครับก็มีนะครับชุด kit belleiki นี่อันนี้ก็ kit ให้หมดแล้วนะครับแล้วก็จะมีพวกเรือนอะไรพวกนี้ขายด้วยนะครับ นี่นะครับเรือนก็จะเป็นแบบเรือน นี่นะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ยี่สิบแปดมิลนะครับเป็นเรือนของแบบพวกห้าสามอะไรพวกนี้แคมท่อก็ใส่ได้นะครับอ่าประมาณนั้นแล้วจะเป็นชุด kit ก็จะเป็นแบบนี้นะครับมี เสื้อลูกแล้วก็แคมแล้วก็สปริงวาลนะครับแบบนี้นะครับ นะครับอยากรู้อะไรยังไงก็ทักแชทมาถามได้นะครับอ่ามาถามได้อะไรอย่างนี้นะครับก็ชุด kit พวกนี้ถ้าประกอบก็อยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าขึ้นอยู่แล้วนะครับในในคิวตานะครับถ้าเป็นพวก อ่าโทรศัพท์ก็อยู่ประมาณร้อยสี่สิบบวกบวกนะครับแต่ถ้าว่ารถทรงแบบ ทรงเชงทรงอะไรพวกนั้นเลยก็ จะอยู่ประมาณร้อยสี่สิบบวกแบบ บวกบวกเลยนะครับผมอ่าอาจจะมีติดติดเกือบร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยเพราะตัวผมเองไล่รถหนักอยู่ที่ เป็นรถทรงเชงนะแต่ว่าเป็นรถหนักอยู่ที่ร้อยสี่สิบเจ็ดน้ำหนักคนขี่ห้าสิบโลนะครับแล้วก็ ชุดคิดนี้นะครับที่ผมเอาไปแข่งสงขลานั่นก็สี่ร้อยเมตรวิ่งอยู่ สี่ร้อยเมตรวิ่งอยู่ สิบสามจุดเอ้ย สิบห้าจุดสาม อันนี้คือผมเอาชุด kit ไปแข่งนะครับที่ล่าสุดสนามล่าสุดเพราะว่าเสื้อลูกหัวนุ่งหัวนูนเสื้อลูกแข่งอะไรพวกนี้แล้วก็แคมแข่งอะไรพวกนี้คือผมไม่พร้อมนะครับเตรียมไม่ทันแล้วก็เร่งเครื่องแล้วมันแบบมันเหมือนจะชนตลอดเวลานะครับผมมันก็เลยผมก็เลยประกอบชุด kit ไปแข่งนะครับก็วิ่งอยู่เนี่ยก็ไล่วิ่งอยู่ใส่สเตอร์สิบสาม ยี่สิบเจ็ดไปแข่ง นะครับแล้วก็วิ่งอยู่ประมาณสิบห้า สิบห้า สิบห้าจุดสามอ่าแต่ตอนซ้อมตอนแบบ แคมธรรมดานู่นนี่นั่นก็อยู่ สิบห้าจุดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยตอนตอนแบบไล่ GoPro ไอ้ไล่ จี พี เอส คิวตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ายังไม่แรงนะครับยังไม่แรงแต่ว่าก็มันก็พอวิ่งได้นะครับพอวิ่งได้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับอ่าประมาณนั้นส่วนสองร้อยหนึ่งเมตร test ใน คิวตาแต่ไม่ใช่เป็นสเตอร์สองร้อยหนึ่งนะก็อยู่ประมาณ เก้าจุดสี่ อะไรประมาณนี้นะครับในชุด kit ชุด kit นะไม่ใช่ชุดแบบแข่งไม่ได้ชุดอะไรเลยนะคือชุด kit จริงๆนะที่ผมแบบได้ลองทำแบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบว่า เก็บรายละเอียดอะไรมากนะเออก็ก็วิ่งอยู่ประมาณนี้ถ้าใครว่าต่อยอดสำหรับชุด kit ผมได้ก็ดีใจด้วยนะครับก็ใครสนใจก็ทักมาได้แต่อันนี้เรื่องจริงนะในเรื่องที่ผมบอกไปในต้นคลิปว่าผมจะไปหาสจนะเมื่อวันอันนี้คือเรื่องจริงนะครับถ้าใครแบบว่า คิดเห็นยังไงหรืออยากให้ผมเอาคันไหนไปวิ่งกับแกก็คอมเมนต์มาบอกด้วยละกันนะครับผมก็จะประมาณนี้แต่คันที่พร้อมมากที่สุดก็น่าจะเป็นคันนี้นะครับ คันของคันนี้เลยเออเนี่ยผมก็คือมันสวยเอาง่ายๆตามพี่แบงค์ไม่ทันอยู่แล้วแหละพี่แบงค์ พี่แบงค์ แรงเกิน <laughs> ต้องบอกว่าพี่แบงค์แรงเกินนะครับไม่น่าทันนะครับเออเพราะตัวเลขผมก็สู้แกไม่ได้แล้วก็ความรู้ก็สู้แกไม่ได้สู้ไม่ได้ทั้งทุกอย่างเลยนะครับตอนนี้ก็คือยอมเลยนะครับพี่แบงค์คือโนหนึ่งเลยนะครับตอนนี้ก็นั่นแหละไปให้พี่แบงค์ได้ฝึกได้สอนวิชงวิชาด้วยนะครับจะได้แบบว่าเอามาพัฒนาตัวเองต่อนะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันและฝากเป็นกำลังใจด้วยละกันนะครับทุกคนเออผมเองก็กลับมาแล้วแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปบ่อยๆเหมือนเมื่อก่อนแต่ว่าก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดนะครับประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าอยากให้เอาคันนี้ไปก็ยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยละกันนะครับก็อุตส่าห์แต่งมาแล้วเนาะเออแต่ไม่ค่อยได้ขับเลยถ้าได้ไปขับเล่นเนี่ยแกก็น่าจะดีนะครับอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็รถลูกค้าก็รอเพียบเลยนะครับนี่ นะครับอันนี้ก็รอแกะคืนนี้นะครับอันนี้ก็เครื่องนะครับทำหมดนะครับเออประมาณนี้เนี่ยครับ แกะเกิดหมดห้าทรงห้าสามนะครับนี่ แกะแบบละเอียดยิบนะครับอันนี้ก็ นี่ครับ เต็มหมดนะครับนี่รอทำอยู่นะครับก็ฝากติดตามด้วย โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมก็นานๆมาทียังไงฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับไว้จะมาทำคลิปดีๆสนุกๆให้ดูอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ ขอตัวไปพักก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ